แปรงฟันนะคะเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ โดยตอนเช้าเนี่ยก็คือจะเป็นการแปรงฟันอย่างเดียวนะคะ แปรงฟันใส่ยาสีฟันแล้วก็บ้วนน้ำตามนะ ส่วนตอนเย็นนะคะก็คือก่อนนอนนะก็จะเรียงลำดับแบบนี้ก็คือแปรงฟัน แปรงฟันเสร็จปุ๊บก็จะใช้ไหมขัดฟันค่ะ ใช้ไหมขัดฟันเสร็จแล้วถึงจะใช้น้ำยาบ้วนปาก ถามว่าน้ำยาบ้วนปากมีผลช่วยทำให้ฟันเราขจัดคราบหินปูนหรืออะไรนี้ไหม ก็ต้องบอกก่อนว่าน้ำยาบ้วนปากเนี่ยค่ะ เป็นแค่เหมือนเป็นแค่น้ำที่เราบ้วนกลั้วอาจจะทำให้เศษอาหารบางจุดหลุดออกมาได้ แต่ไม่สามารถที่จะขจัดคราบหินปูนได้นะคะ แล้วก็ข้อดีน้ำยาบ้วนปากอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าบางชนิดเนี่ยมีฟลูออไรด์แล้วก็มีส่วนผสมอื่นอย่างเช่นอะโลเวราใบบัวบกผสมอยู่ ก็จะช่วยทำให้เหงือกและ กระพุ้งแก้มเนื้อเยื่อรอบๆนะคะ ลดการอักเสบแล้วก็แข็งแรงขึ้นค่ะ